กระแสฟุตบอลเอเชียนคัพร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนที่แฟนบอลไทยทั้งประเทศต้องลุกขึ้นมานั่งเฝ้าหน้าจอแบบลุ้นกันตัวโก่ง เพราะไม่ใช่แค่ผลงานของทีมชาติไทยเท่านั้นที่สำคัญ แต่ผลการแข่งขันในอีกสนามหนึ่ง ซึ่งเป็นเกมระหว่างทีมเติร์กกับไต้หวัน กลับกลายเป็นปัจจัยที่เปลี่ยนสถานการณ์ทั้งหมดของตารางคะแนนอย่างคาดไม่ถึง จนแฟนบอลต่างพากันตะลึง และหลายคนไม่อยากเชื่อสายตาเมื่อเห็นอันดับใหม่ที่อัปเดตล่าสุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้กลับกลายเป็นประโยชน์ต่อทีมชาติไทยแบบเต็มๆชนิดที่แฟนบอลต้องร้อง เฮ พร้อมกันทั้งประเทศ ค่ำคืนแห่งความกดดันเริ่มต้นขึ้นก่อนเกมในสนามคู่แข่งจะเริ่มเตะ แม้ทีมชาติไทยจะยังมีภารกิจในมือ แต่สถานการณ์กลุ่มยังคงเปิดกว้างแบบที่ทุกคะแนนมีความหมาย และผลแต่ละคู่มีความสำคัญมากว่าที่ใครจะคาดคิด ทำให้ทุกสายตาถูกจับจ้องไปที่เกมระหว่างเติร์กกับไต้หวัน ซึ่งก่อนเริ่มการแข่งขันนักวิเคราะห์แทบทุกคนต่างมองว่านี่คือเกมที่น่าจะไม่มีอะไรพลิกล็อก เพราะคุณภาพทีมและความครบเครื่องของฝั่งเติร์กดูเหนือกว่าไต้หวันแบบคนละระดับ แต่อะไรในโลกฟุตบอลก็เกิดขึ้นได้ และคืนนี้มันคือหนึ่งในค่ำคืนประวัติศาสตร์ที่แฟนบอลไทยจะไม่มีวันลืม เสียงนกหวีดเริ่มต้นการแข่งขันผ่านไปเพียงไม่กี่นาที ก็เริ่มมีสัญญาณบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นในสนามฝั่งไต้หวันที่เล่นแบบไม่มีอะไรจะเสีย กลับสร้างจังหวะสวนกลับได้อันตรายอย่างเหลือเชื่อ ขณะที่ทีมเติร์กซึ่งเป็นตัวเต็ง กลับเล่นด้วยความประมาทและมีความผิดพลาดในเกมรับหลายครั้ง จังหวะต่อบอลไม่เนียนเหมือนทุกเกมที่ผ่านมา ความแน่นอนที่เคยเป็นจุดเด่นหายไปหมด ทำให้แฟนบอลทั่วเอเชียเริ่มรู้สึกได้ทันทีว่าวันนี้อาจไม่ใช่วันง่ายๆของทีมเติร์กอย่างที่คิด สิ่งที่ไม่มีใครคาดการเกิดขึ้นเมื่อไต้หวันฉวยโอกาสทองจากความละหลวมของกองหลังเติร์กและยิงขึ้นนำแบบช็อกทั้งสนาม ภาพแฟนบอลเติร์กที่ทำหน้าไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นถูกถ่ายทอดทั่วโลก แม้กระทั่ง commentator ยังอดกล่าวไม่ได้ว่านี่เป็นหนึ่งในประตูที่พลิกเกมได้ตั้งแต่ต้น ทั้งแฟนบอลไทยในโซเชียลต่างพากันตะโกนในคอมเมนต์ว่า มีลุ้นแล้ว เพราะผลนี้ส่งผลโดยตรงต่อโอกาสเข้ารอบของไทยทันที หลังโดนนำไปแบบไม่ทันตั้งตัวทีมเติร์กพยายามเร่งเกมกลับมาแต่กลับเจอไต้หวันที่วันนี้เล่นด้วยพลังแปลกประหลาดและความมุ่งมั่นราวกับสู้ถวายหัว ทุกจังหวะไล่ทุกจังหวะบีบทุกลูก 50-50 ไต้หวันไม่ยอมแพ้แม้แต่น้อยทำให้เกมเริ่มดูเดือดและมีความเร็วสูงแบบที่ใครเห็นก็ต้องชมว่ามันคือฟุตบอลที่สนุกจริงๆขณะที่ฝั่งเติร์กยิ่งเล่นยิ่งกดดัน แทนที่จะพลิกกลับมาเหนือกว่ากลับกลายเป็นว่าทุกจังหวะสำคัญกลับค่อยๆเอียงไปฝ่ายไต้หวันอย่างไม่น่าเชื่อ ช่วงก่อนจบครึ่งแรกไต้หวันทำสิ่งที่ทำให้แฟนบอลไทยกระโดดจากเก้าอี้ นั่นคือการยิงประตูทิ้งห่างเป็น 2-0 ทำให้สถานการณ์ตารางคะแนนเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง หากสกอร์นี้ค้างอยู่จนจบเกมไทยจะมีเส้นทางสู่การเข้ารอบที่สดใสขึ้นมาก และความเป็นไปได้หลายอย่างที่เคยมองว่าแทบเป็นศูนย์ กลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแบบพุ่งทะยาน เข้าสู่ครึ่งหลังฝั่งเติร์กยังคงพยายามไล่ตามแต่วันนี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรทุกอย่างก็ดูผิดพลาดเล็กน้อยไปหมด จังหวะยิงก็โดนบล็อกจังหวะครอสก็ไม่เข้าเป้าทำให้เกมรุกแทบไม่มีพิษสงขณะที่ไต้หวันยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ จับบอลนิ่งขึ้นต่อบอลแม่นขึ้นและเริ่มควบคุมจังหวะเกมได้ราวกับเป็นทีมใหญ่ ไม่ใช่ทีมที่ใครๆก็มองข้ามเหมือนที่ผ่านมา จนกระทั่งนาทีสำคัญแห่งค่ำคืนมาถึง ไต้หวันสวนกลับเร็วอีกครั้งก่อนจะจบด้วยการยิงประตูเพิ่มเป็น 3-0 ทำเอาทั้งสเตเดียมเงียบลงทันที แต่ในประเทศไทยกลับระเบิดเสียงเฮดังสนั่นในกลุ่มแฟนบอล เพราะสกอร์นี้ไม่เพียงทำให้เติร์กหมดทางกลับมาในเกม แต่ยังทำให้ตารางคะแนนของกลุ่มสั่นสะเทือนแบบที่ไม่มีใครคิดมาก่อน แอลมันส่งผลดีต่อทีมชาติไทยเต็มๆแบบไม่ต้องลุ้นผลอื่นเพิ่มอีก เมื่อเกมจบลงด้วยผล 3-0 แฟนบอลทั้งเอเชียพากันแตกตื่นโซเชียลเดือดแทบทุกแพลตฟอร์มผู้สื่อข่าวกีฬาโพสต์อัปเดตกันแบบนาทีต่อนาที และคำถามที่ใหญ่ที่สุดของค่ำคืนนี้คือ เกิดอะไรขึ้นกับทีมเติร์ก เพราะทีมที่เคยแข็งแกร่งและเสียประตูน้อย กลับมาโดนยิงแบบหมดรูปในเกมสำคัญ ทิ้งคำถามและคำวิจารณ์ทั่วโลกแต่สำหรับแฟนบอลไทยเรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะสิ่งที่ทุกคนสนใจที่สุดคือ ตารางคะแนนใหม่หลังเกมนี้ไทยอยู่ตรงไหนกันแน่ และเรามีโอกาสขึ้นไประดับไหน ทันทีที่ผลการแข่งขันถูกอัปเดต เว็บไซต์ฟุตบอลทั่วเอเชียต่างขึ้นตารางใหม่พร้อมตัวเลขที่ทำให้แฟนบอลไทยยิ้มไม่หุบ เพราะจากเดิมที่สถานการณ์ค่อนข้างอึดอัดและสุ่มเสี่ยง ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าทีมชาติไทยขยับเข้าใกล้การเข้ารอบชนิดที่ พลิกสถานการณ์ จากกดดันกลายเป็นควบคุมชะตาตัวเองได้อีกครั้ง การที่เติร์กแพ้แบบขาดลอยทำให้ประตูได้เสียของทีมคู่แข่งลดลงฮวบฮาบทันที และเมื่อรวมผลทั้งหมดในกลุ่มไทยที่ทำผลงานดีอย่างต่อเนื่องกลับพุ่งขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบอย่างชัดเจน ช่องว่างคะแนนแคบลงตัวเลขต่างๆบนตารางที่เคยดูไกลตาตอนนี้กลายเป็นเส้นทางที่จับต้องได้ แฟนบอลเริ่มคำนวณสถานการณ์กันใหม่ทันที และทุกสูตรคำนวณส่วนใหญ่มีคำตอบเดียวคือ ไทยยังไปต่อได้และโอกาสสูงกว่าที่คิดมาก ความดีใจไม่ได้อยู่แค่ตัวเลขบนตาราง แต่ยังอยู่ที่ขวัญกำลังใจของนักเตะไทยที่เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว เพราะเมื่อสถานการณ์เป็นใจนักเตะสามารถลงสนามนัดต่อไปด้วยความมั่นใจแบบเต็มร้อย ไม่กดดันไม่ต้องคอยลุ้นผลอื่นมากมายเหมือนที่ผ่านมา แต่สามารถโฟกัสที่ผลงานของตัวเองเต็มๆ หากไทยเก็บชัยชนะนัดต่อไปได้โอกาสเข้ารอบจะเปิดกว้างอย่างมหาศาล และแม้ผลออกมาไม่ใช่ชัยก็ยังมีสิทธิสูงด้วยการเป็นอันดับทีมดีที่สุดในการจัดอันดับทีมลุ้นเข้ารอบ ขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลเอเชียหลายคนเริ่มออกมาวิเคราะห์ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเติร์กในเกมนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา แต่เป็นผลจากการประเมินไต้หวันต่ำเกินไป และความผิดพลาดในเกมรับที่ถูกลงโทษแบบเต็มๆต่างจากทีมชาติไทยที่ในช่วงหลังเล่นแบบรัดกุม มีวินัยและใช้ความเร็วในแนวรุกสร้างความแตกต่างจนกลายเป็นทีมที่น่าจับตาในเอเชียนคัพครั้งนี้ สื่อกีฬาหลายสำนักยังชื่นชมทีมชาติไทยว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะระบบการเล่นและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นทุกนัด แม้จะเจอคู่ต่อสู้ที่คุณภาพสูงกว่า แต่ทีมไทยกลับยืนระยะได้ดีและกลายเป็นม้ามืดที่สื่อในหลายประเทศเริ่มพูดถึง ซึ่งเหตุการณ์พลิกล็อกในคืนนี้ยิ่งทำให้ภาพของทีมชาติไทยเด่นขึ้นไปอีก สิ่งที่แฟนบอลจำนวนมากพูดถึงคือ ชะตาฟ้าลิขิตของกลุ่มนี้เพราะไทยเองก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากในรอบแบ่งกลุ่ม แต่กลับมาได้ในเวลาสำคัญขณะที่ทีมเติร์กที่เคยดูแข็งแกร่ง กลับมาสะดุดในเวลาที่ไม่ควรสะดุดทำให้กลายเป็นแรงผลักดันให้เส้นทางของไทยเปิดโล่งขึ้นอีกครั้ง และนี่คือเสน่ห์ของฟุตบอลที่ไม่มีใครคาดเดาได้แม้แต่วินาทีเดียว ตอนนี้สิ่งที่แฟนบอลไทยทั้งประเทศกำลังตั้งตารอคือการแข่งขันนัดถัดไปของทีมชาติไทย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งทีมไหน แต่ด้วยสถานการณ์ตารางคะแนนที่เปลี่ยนไปแบบเข้าทางไทย นักเตะของเราจะลงสนามพร้อมพลังใจที่มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา และกองเชียร์ทั้งในสนามและทั่วประเทศจะรวมพลังกันแบบเดียวกับช่วงเวลาทองในอดีตที่ไทยสร้างผลงานระดับประวัติศาสตร์มาแล้วหลายครั้ง หากไทยเก็บ 3 คะแนนในนัดหน้าทุกอย่างจะสวยงามยิ่งกว่าเดิมและไทยสามารถปิดกลุ่มด้วยอันดับที่ไม่มีใครคาดมาก่อน แต่หากเสมอหรือแพ้ก็ยังมีโอกาสสูงตามเงื่อนไขพิเศษ เพราะการที่ทีมเติร์กแพ้แบบหมดรูปได้ทำให้โควต้าทีมอันดับ 3 ที่ดีที่สุดเปิดกว้างมากขึ้นและประตูได้เสียที่ไทยมีอยู่ตอนนี้ถือว่าแข็งแรงกว่าใครหลายทีม ค่ำคืนนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่ค่ำคืนของความพลิกผันในเกมคู่แข่ง แต่เป็นค่ำคืนที่แฟนบอลไทยจะจดจำว่าเป็นคืนที่ ความหวังกลับมา เส้นทางเปิดใหม่ และไทยพลิกสถานการณ์ได้อย่างเหลือเชื่อ หลังจากผลเกมเติร์กปะทะไต้หวันที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะส่งผลยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แฟนบอลไทยจึงต้องติดตามทุกความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด เพราะเอเชียนคัพครั้งนี้กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับทีมชาติไทยในรอบหลายปี ความหวังที่เคยริบหรี่กลับมาสว่าง เจตจำนงการเข้ารอบไม่ได้เป็นเพียงความฝันอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นเส้นทางจริงที่เห็นได้ชัด และอยู่ในมือของนักเตะไทยแล้ว ไม่ว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรแต่ค่ำคืนที่แฟนบอลไทยพร้อมใจกันเฮดังสนั่นเพราะผลของคู่เติร์กกับไต้หวัน จะกลายเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยที่ถูกพูดถึงไปอีกนาน และเป็นจังหวะสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยเดินหน้าต่ออย่างมั่นใจ เพื่อไล่ล่าความสำเร็จในเอเชียนคัพครั้งนี้ให้สุดขอบความสามารถของพวกเขา